เร็วเข้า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 
เร็ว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 เข้าเร็วเข้า
เร็วเข้า เร็ว
ให้ไวให้ไว
จีเซีย มาเพราะสำนักศึกษาเหรอ
ผู้น้อยก็อยากมาเพราะสำนักศึกษาเหมือนกัน แต่น่าเสียดาย ที่เข้ามาที่นี่เพราะราชสำนัก
หากเพราะราชสำนัก แล้วจะยังไงล่ะ
อาจารย์เป็นกากเดนของซีชู ควรถูกจับกุมตัวมอบให้ศาลต้าหลี ลงโทษ
เรื่องนี้ มอบให้คนมากมายจัดการได้สำนักปกครองท้องถิ่นศาลต้าหลีหน่วยองครักษ์ของรัชทายาท ยายถึงมอบให้ท่านเป็นคนของสำนักศึกษาด้วย ข้าเดาว่า สถานะของท่านจะต้องพิเศษมาก ท่านแซ่เซียว เขาให้ท่านมา เพื่อให้ท่านสะสมความชอบ สะสม เกียรติประวัติในการจับกากเดนซีฉูอย่างข้า
อาจารย์ สมกับที่มีชื่อเสียงทัดเทียมอาจารย์ของข้า
ในบรรดาเหล่าองค์ชาย ท่านอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ลำดับ9ในฐานะผู้ฝึกกระบี่ผู้น้อยเลื่อมใสอาจารย์ยิ่งแต่ว่า นี่เป็นคนละเรื่องกับที่ข้า จะพาตัวอาจารย์ไป
ท่านคิดว่า จะพาข้าไปได้เหรอ
ผู้น้อยอยากลองดู จริงสิ ข้าชื่อ เซียวรั่วเฟิง
ดี เซียวรั่วเฟิง เพียงเท่านี้เหรอ วิชากระบี่ที่อาจารย์หลี่ถ่ายทอดให้ มีเพียงเท่านี้เองงั้นเหรอ
อาจารย์ข้ามีกระบวนท่าหนึ่ง นามว่าที่สองในใต้ล่า กระบวนท่าของเขาข้าเรียนไม่สำเร็จ ร่ายรำกระบี่ที่สองในใต้ล่าไม่ได้ แต่ว่า ข้าก็มีกระบวนท่าเป็นของตัวเอง นามว่าที่สามในใต้ล่า
ดีเป็นที่สามในใต้ล่าที่ดี
ฉะนั้นก็ขอให้อาจารย์ โปรดลองกระบวนท่าของข้า